ไม่คิดว่ามีค่าตอบแทน นอกจากว่า เราไปช่วยงานมีเจ้าภาพ เป็นงานบุญงานบวช งานฌาปนกิจศพ อันนี้ก็เราไม่ได้เรียกร้องเอา แล้วแต่เจ้าภาพจะศรัทธา อันนี้ผมก็เห็นใจ บางเจ้าภาพก็ถ้าใจป้ำหน่อยก็ได้ค่าน้ำมันรถ ถ้าเป็นเจ้าภาพที่ ไอ้ใจปล้ำไม่ใจปล้ำทุกคนใจปล้ำหมดแหละแต่กำลังของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ไม่ว่าให้มาเท่าไหร่เราก็ไปหารกันหารกันเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบางทีเก็บว่าจะเป็นของส่วนกลางส่วนกลาง พวกที่ไปไปฟรีก็มี ผมได้ข่าวว่าเอามาเก็บหัวหน้าเก็บไว้ บอกว่าจะไปไปมอบให้ผู้อำนวยการศูนย์แต่อันนั้นผมไม่เคยได้รับเลยไม่เคยได้รับเลย ช่วงหลังมาผมพอผมทราบข่าวในลักษณะนี้ผมบอกว่ารับทุกครั้งกี่คนหารไปเลยหารไปเลยทาง ศูนย์ของเราไม่เกี่ยวกับเงินส่วนที่เจ้าภาพเขามอบให้กับพวกเราที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมจึง บอกประธานศูนย์คือ คุณ somchai uthaipradit ซึ่งเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุของเราว่าลองเช็คดูว่าหลังจากที่ทางอบตโนนธาตุของเราได้ตัดชุดเครื่องแบบอปพรให้แล้วนั้น ปีปีห้าสาม เมื่อปีเมื่อปีก่อนสองปีที่แล้วปีห้าสี่เราเราไม่ได้ตัดแต่เราเป็นเสื้อยืดให้ทีนี้ปีห้าห้าสามเราตัดให้ ตัดช่วงนั้นประมาณห้าหกสิบตัวหกสิบชุดไม่ครบเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทาง ประธานศูนย์เนี่ยเช็คดูว่าหนึ่ง คนที่ยังไม่ได้ชุด ชุดที่สอง สอง ชุด ที่ตัดไปบางคน เราอายุ สี่ห้าสิบขึ้นไปเนี่ย เราคุมน้ำหนักไม่อยู่อ้วน เครื่องแบบเราสวมใส่ไม่ได้ จะอึดอัด เพราะฉะนั้นผมจะให้ประธานศูนย์เช็คดูเช็คดูว่าใคร ที่เครื่องแบบอปพรเราเนี่ย ไม่พอสองชุด สอง สองชุดแต่ ช่วงตัด รูปร่างก็คิดว่า เขาตัดมาพอดี แต่พอตัดไปปีเดียวปีสองปี สมบูรณ์ขึ้น ชุดใส่ไม่ได้ ให้มาแจ้ง ให้มาแจ้งแต่รองเท้าเนี่ยผมได้ยินประธานศูนย์บอกว่า รองเท้า มันจะฟิตหรือครับนะ เบอร์ไหนเบอร์นั้นรับรองอ้วนขึ้นมาก็ใส่เบอร์เก่า ปลายนิ้วไม่ยืดไม่หด นอกจากหดไม่ยืดไม่มียืดออกถึงแม้ว่าเท้าของเรามันจะมันจะอ้วนขึ้นมาอุ้มขึ้นมาแต่ก็แต่ก็ใส่ใส่เบอร์เก่าใส่เบอร์เก่าเพราะผมใส่เบอร์นี้มาตั้งแต่ อายุหนุ่มฉกรรจ์จนอายุ จะเจ็ดสิบแล้วก็เบอร์เก่าอยู่เพราะฉะนั้นเท้าเนี่ยสงสัย <laughs> ครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ารองเท้าใครใส่ได้เนี่ย ถ้าเราไม่เอารองเท้าเนี่ยเราอาจจะมีเงินเหลือไปเอาเสื้อผ้าชั้นใน เสื้อชั้นในเนี่ย ได้อีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต่อไปเพราะปีนี้เราจะมีงบที่ตั้งไว้เนี่ยเอามาดูแลในในส่วนที่เป็นเครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบหกคนเนี่ย ก็คงจะไม่ได้หมดก็คงจะไม่ได้หมดเราก็ต้องเช็คดูก่อนว่าคนไหนมีเสื้อผ้าที่พอจะผลัดเปลี่ยนกันได้ก็เปลี่ยนกันไปก่อนแต่คนไหนที่ ใส่ไม่ได้จริงๆนั้น แจ้งแจ้งเข้ามาแจ้งเข้ามาจะให้แต่ละหมู่บ้านหรือ ให้แต่ละ ส่วนของหัวหน้าแต่ละแต่ละกลุ่มเช็คเช็ค พี่น้องครับผมดูชุดของเราแล้วเนี่ยหลายๆท่านรักษาเสื้อผ้าชุดอปพรเราได้ดีมากเลยดีมากเลยเพราะว่ามาดูแล้วเนี่ย ยังอยู่สภาพที่สวยงามอยู่ ในอยู่สภาพที่สวยงามอยู่เพราะว่าบางคน เพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นหลายๆตำบล เป็นแบบ ใส่แบบแบบไปเกี่ยวข้าวก็ใส่ชุดอปพรไปทีนี้ความสะอาดมันรักษาไม่ได้มันจะเป็นจุดด่างจุดอะไร ดูแล้ว ไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยสบายตาแต่ชุดของเราดูทุกท่านที่ใส่มา